อันนี้เป็น spider นี่ green spider ก็คือเหมือนใยแมงมุมอ่ะ
สวยมาก
มันเริ่มจากเหมือนใยแมงมุมอ่ะ
สวยมาก
จะฉกเว้ย
จริงเหรอ
จะฉกเว้ย มองมองแบบใช่เลยอ่ะใช่เลย
ฉกฉกนี่คือฉกเขาเล่งอะไรอ่ะ
แหละ เลงเราเนี่ย Desert Ghost
สวย
ตัวนี้ตัวจะเนียนไหน ตัวนี้ Mystic Potion
ถ้ามันฉกมันก็จะคว้าใส่แทนอย่างเงี้ยเนาะ
มันก็จะแบบหันหน้ามาหาเรา แต่นี่ไม่หันหน้ามาก็โอเค
เขาขี้กลัวเนาะเขาหลบหัวไปเลยอ่ะ
เขากลัวใช่เขาทำตัวกลมๆเขากลัวคนอะจริงๆแล้วอะ
โอ้โหอันโอ้โห
อันนี้คือพาย อันนี้อันนี้คือแบบตัวผู้
โอ้ย โอ้ย
ตัวผู้ธรรมดาใช่
โอ้ยตัวใหญ่มากทุกคนถ้าน้องเขาจะไม่ฉกเราใช่ไหม เมื่อกี้น้องเหมือนน้องตกใจอะน้องเลยแบบอันนี้คืออายุเท่าไหร่หรอแทนแทน
ใช่ อันนี้ก็ปีหนึ่งมั้ง ปีหนึ่งอันนี้ปีหนึ่งเก้า
ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งโตเร็วไหม
คือแบบมันก็รู้สึกมันก็รู้สึกยังไงอยู่แล้วถ้าเกิดว่าเขาตัวใหญ่มากๆเขาจะรัดคอเราได้ไหม
มันก็ไม่ไม่รัดนะ คือมันจะเกาะตามตัวเราอะคือเหมือนแบบแต่มันไม่ได้แบบรัดเราเหมือนในหนังอะไรอย่างเงี้ยนะ
แบบ ไม่เพราะว่าเรารู้สึกว่ามัน มัน มันอยู่ อยู่อันนี้คือหัวมันเนาะ
ใช่ เอาเอาตัวตัวใหญ่ไหมใหญ่มากเลยปะสีมันไม่ค่อย
พูดเลยว่าตอนเนี้ยคือตัวแข็งมากตอนนี้คอคอจะแข็งมากเราจะมาดูตัวนี้นะคะที่แทนแทนบอกว่าเขาดุ
ตัวนี้ จับถ้าไม่ระวังมันก็ฉกอ่ะ
เหรอ
เออ
กลัว
แต่ว่าเป็นแม่ของเด็กที่อยู่ข้างล่างอะสีมันส้มสวยมากเลยนะตัวนี้
แล้วถ้ามันฟอมันมันจะฉกไหม
ก็ไม่แน่ใจ <laughs> ตัวจริงมันส้มมากนะส้มมากสวยมาก
เออเออใช่ใช่ต้องยก นี่คือตัวแรกโอ้ my god
ตัวนี้ใหญ่ที่สุด
เฮ้ย
ตัวนี้ชื่อโคลอนตั้ง
โคลอนพูดเลยว่าจะบอกเลยว่า
ยีนชื่อท็อปฟิโน
จะบอกเลยยอมแพ้
ตัวจริงตัวใหญ่เนาะ ตัวจริงตัวใหญ่ไหมนี่เกือบสามโลได้สามโลได้นะ
ตัวติดโอ้โอ้ แต่มันจะไม่กัดหรืออะไรใช่ปะมันจะไม่ฉกใช่ปะ
ไม่ฉกตัวนี้ใจดี
ตัวนี้ใช่นี่แต่น้องตัวใหญ่มาก
ตัวนี้คือเลี้ยงตั้งแต่ตัวเล็กเท่าตัวข้างล่างเลยนะ
แต่น้องตัวใหญ่มากทุกคนอันนี้เราทำเพื่อคอนเทนต์เลยอ่ะเอาจริงปะ
โหมันหนัก
นี่คือเพื่อคอนเทนต์
ตัวเนี้ยมันตัวจริงมันสวยอะแต่ว่าคือออกถ่ายรูปเลยมันมองไม่ค่อยชัดเลยอะสีแบบเหมือนแบบนางฟ้า <laughs> คือบางคนไม่เลี้ยงก็งงว่าทำไมมันแพงอะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดคนเลี้ยงก็รู้ว่ามันไม่มียังไม่มี
อันนี้ อืม มันหายากใช่ไหม
อ่ามันหายากใช่แต่ตัวนี้ไม่ไม่ได้ขายเป็นตัวเมียด้วยตัวนี้
โอเค วิธีการเลี้ยงอะค่ะ
ก็จริงๆง่ายมากแค่แบบกล่องที่เจาะรูเยอะๆแล้วก็มีน้ำถ้วยหนึ่ง
อืม
บางคนก็อาจจะใช้ที่รองเป็นกระดาษหรือใช้เป็นขี้เลื่อยหรือก็ได้เหมือนกันแต่เรายังใช้กระดาษเก็บพวกฉี่แต่มันอาจจะบางคนมันติดแค่ว่าแบบว่าเออมันแบบกินหนูอะไรเงี้ย
อืม เราขอให้ผลไม้ได้ไหมเราจะเลี้ยงงูเราให้เป็นวีแกน
ไม่กินเลยอะนอกจากแบบกิ้งก่าอะไรเงี้ย
แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งกินแค่ครั้งเดียวเองก็คือ
ใช่
ก็คือสะดวกพอสมควรเลยเนาะ
ใช่ก็อาจจะเออฉี่อาทิตย์ละครั้ง
อืม ดิแบบธรรมชาติมันทำให้สีแบบแล้วก็ลายออกมาเป็นแบบเนี้ยเออมันแบบ
มาเป็นอย่างนี้ได้เนาะเออใช่
Amazing อ่ะอืม
ใช่คืออันเนี้ย basic แบบบางคนเริ่มเลี้ยงก็เลี้ยงได้นะเพราะว่าบางคนแบบเฮ้ยอยากได้ราคาไม่เท่าไหร่แต่แบบอยากได้มีสีอ่ะ
อื ม อือหือ
คือเพราะว่าบางทีราคาที่มันเริ่มต้นหลักพันอ่ะสีมันจะแบบมืดมืดดำดำๆคนก็กลัวแล้วไหม
อืม
เอออันเนี้ยมันเป็น
อืม
Coral Gold ก็ประมาณแบบห้าพันอะไรอย่างเงี้ยก็พอได้พือ
อ ม
เริ่มเริ่มพอได้
งูนี่อายุยืนไหมอะ
ยืนมากยี่สิบปีได้
อย่างนี้เวลาดูเพศดูยังไงอะอยากรู้มานานแหละ
ดูมันจะแบบตรงข้างข้างตรงเนี้ย แล้วเราก็บีบ แต่ว่าแต่ว่าเดี๋ยวตัวเล็กดีกว่า ตัวใหญ่มันบีบยากอะ
อ่าโอเค
คือมันจะกดตรงเนี้ย ตรงเนี้ยขี้ออกมาวะ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเก็บ
อะไรคือแบบเสน่ห์ของการเลี้ยงงูเอาจริงๆทำไมถึงแบบชอบอะมันเลี้ยงง่ายอย่างเงี้ยเหรอ
เราว่าเลี้ยงง่ายแล้วสีมันสวยอ่ะ มันแบบเอาไปพัฒนาแบบมันสามารถแบบ
อืม
เพาะให้มันมีสีหลากหลายได้ ก็ตื่นเต้นดีอ่ะเวลาแบบลูกมันจะออกมาหรือว่าเลี้ยงจนพอมันตัวใหญ่เหมือนแบบเราเราปลูกต้นไม้อ่ะ
อืม
เออตัวมันค่อยๆแบบใหญ่เราก็ดีใจใช่ไหมแบบเริ่มเฮ้ยใกล้ละใกล้ละใกล้จะผสมพันธุ์ได้
อืม อืมกี่ปีแล้วนะที่เลี้ยงมาทั้งหมด
เลี้ยงมาสี่ปีสี่ห้าสี่ปีกว่าสี่ปีเออ
ทำมาสี่ปีแล้วเนาะ แล้วดูอันนี้นะคะคือปริมาณงูของนางวันดีคืนดีแม่ก็คือบอกว่างูหาย งูหายไม่รู้ไปไหน
เลี้ยงทั้งบ้านแต่บางคนเขาแบบเลี้ยงเป็นร้อยก็มีนะ
อืม นี่คือโจรขึ้นบ้านนี่คือแบบ
คือแบบ
งงเลยค่ะ
กลัวงูกลัวโจรกลัวไม่รู้
เออ
ตัวนี้ลอกคราบพอดีเลยเนี่ยมันก็จะทิ้งแบืบที่ลอกเอาไว้อะไรแบบนี้อย่างเงี้ย
อ ม อืมเขาลอกคราบบ่อยแค่ไหนคะงู
อืมประมาณเดือนหรือสองเดือนครั้งค่ะแล้วแต่ยิ่งโตมันก็จะลอกน้อยลงอันนี้เป็นยีนชื่ออัลบิโนเอนชิ
เดือน อือฮึ
สีเขาจะแบบตัวนี้สีสวยสีมันทองมากแล้วก็เดี๋ยวโตมันจะส้มๆแซมตอนนั้นเริ่มเลี้ยงเขาก็บอกว่าพี่อยากได้ตัวเล็กๆอะโตแล้วไม่โตมีไหม
อืม
แล้วเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเลี้ยงไปแต่อยากให้มันโต
จริงเหรอ
ยิ่งโตยิ่งชอบอะไรเงี้ย
แล้วจริงปะ
จริงยิ่งโตยิ่งอยากให้มันยิ่งโตเร็วๆเพราะว่าจะได้ผสมพันธุ์อืมแล้วเลี้ยงตัวใหญ่แล้วรู้สึกแบบเหมือนเราเลี้ยงต้นไม้ที่มันแบบหูค่อยๆใหญ่อะไรเงี้ยดีใจเลยใช่
จริง อ๋อเหรอ อ่าฮะ อ๋อยโอเค ไม่น่ารัก
สวยเนาะ
อืมสวยข้อเสียของการเลี้ยงงูอะจริงๆอะไรที่รู้สึกว่าแบบรู้สึกว่าไม่ชอบ
เออไม่มีนะคนรอบข้างเลิกคบมั้ง
<laughs>
พ่อแม่ด่า
เออ
คนเลี้ยงจะรู้เลยนะว่าแบบยิ่งเลี้ยงยิ่งชอบแบบไม่รู้เป็นบ้าอะไรอะไรเงี้ยมันสวยอ่ะอืม
อืมแต่ว่าเราจะเลี้ยงอะเราเลี้ยงหนึ่งตัวอะค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่
เออ โอ้ยหนึ่งตัวนี่คือหนูอ่ะหนูตัวหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
เออให้อาทิตย์ละครั้งสามสิบบาท
อืมหนูตัวละสามสิบบาท
เออไซส์ที่หนูใช่แข่ง
หนูแช่แข็ง ซื้อตู้มาแยกไปเลยเธอเดียวกัน
ตอนนี้ตู้เดียวกัน <laughs> แต่ปกติคนอื่นเขาก็แย่งนะแล้วแต่บางบ้านอืม
บีบผิดออกมาเอาหนูไปทอดจ้ะ
แม่เรายังกรี๊ดอยู่เลยเดี๋ยวนี้จริงๆหลักๆอ่ะงูมันแพงที่ตัวมัน เออพวกค่าใช้จ่ายเรื่องแบบที่อยู่เอ่อกินอะไรเงี้ยคือแบบถือว่าถูกมากเทียบกับสัตว์ชนิดอื่นใช่
อืม อืมโอเค แล้วอย่างนี้เวลาถ้าเกิดงูป่วยอะพาไปแบบ
อืม
พาไปที่ไหนอะรักษาสัตว์ธรรมดาหรือว่า
มัน มันจะมีรักษาสัตว์แบบ exotic อ่ะ จะมีอยู่สองสามที่แล้วแต่อะไร
อืม อือหือ
อย่างที่ที่เราจักก็มี Animal Space อะไรเงี้ยแถวพุทธมณฑลสายสอง
อืมก็คือต้องพาไปที่นั่น
คือก็จะเป็นแบบ อ่าใช่เขาก็จะแบบรักษาพวกเต่า งูกิ้งก่าชินชิล่าอะไรก็แล้วแต่เงี้ยอืม
อืมเป็นความรู้ใหม่เป็นความรู้ใหม่วันนี้นะสนุกมากเลยยังไงนะคะก็ฝากเพจของแทนแทนนะคะ
Shades ball python
มีงูสวยๆเยอะเลยหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะวันนี้แล้วก็ได้ความรู้เนาะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็ subscribe นะคะตอนนี้ทุกคน
เอ้ย เดี๋ยวเราเก็บก่อนนะเราเก็บก่อนนะ มันเกี่ยวผมโบแล้วอ่ะ
แก
ทำไงอ่ะ
มันจะปล่อยไหมอะ
มันเกี่ยวผมโบแล้วโอเค โอเค
ชุลมุน